กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะบ่ว่าทั้งในประเทศและต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงก็ได้ผ่านมาทางบ้านสนุดกลางเนาะเมืองพลานไซแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่เตียงผ่านมาเอาเครื่องเอาของมาให้ส่งเอื้อยน้องเพิ่นแหละพี่น้องก็เลยมาเห็นอ่าเรือนหลังหนึ่งเนาะที่มันเซๆแล้วก็เพิ่นเอาไม้ค้ำไว้พี่น้องบ่เตียงก็แวะถามเอื้อยเพิ่นเมื่อกี้นี้ว่าเรือนเพิ่นอีหลีเพิ่นก็เป็นอีกผู้คนหนึ่งที่ทุกข์ยากในหมู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ารายละเอียดหั้นบ่เตียงยังบ่ได้ถามแต่พอดีสิเข้าไปถามพร้อมๆกันกับพี่กับน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยแบบถามพร้อมกันเลยเนาะว่าความเป็นไปเป็นมามันเป็นจั่งใดลูกผัวเลามีบ่หรือจั่งเลาเป็นหยังคือเรือนเลาคือเซหรือจั่งใดเลาจั่งมาอยู่แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะก็เข้าไปถามเลาพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเอื้อยสบายดีโดยสบายดี
สบายดี
โอ้อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อขออนุญาตหนีบไมค์แหน่เจ้าชื่อหยังเนาะเอื้อย
สื่อเปลี่ยน
ชื่อเปลี่ยน
โดย
โอ้โดยโดยอ่าชื่อเปลี่ยนอายุจักปีเอื้อย
อายุสามสิบ
อายุสามอายุเท่า
สามสามสิบห้าปี
อายุสามสิบห้าปี
โดย
โอ้โดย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 เพื่อนซ่านเจ้าบ่นี่น่ะ
โดย
โอ้เป็นหยังคือจั่งมาเซกรกเรียแท้เนาะพี่น้องเนาะโอ้
จัน
เฮ็ดจักปีแล้วเนาะเอื้อยนี่ฮะ
มันได้ละสาวกว่าปีแล้ว
ซาวกว่าปีแล้วบ่เฮือนอันนี้ฮะ
เจ้า
โอ
แต่พว้กบ่ได้เป็นผลประโยชน์อิหยังแบบว่าเพิ่นหันกินลิ้นไปแล้วอิหยังก็บ่มีแต่ไม้หันเลื่อยได้แต่เพิ่นขาย
อ๋อโดยแหละอ่าเอื้อยน่ะเป็นคนอยู่ในบ้านนี่เนาะ
เจ้า เจ้านี่แม่ของเอื้อยนะ
อืมโดยโดยอันนั้นนั่นลูกสาวบ่นะ
เจ้า
สบายดีรู้ล่ะ
สบายดีนะนิ่ง
สบายดีดูน้องมือสบายดีนี่
สบายดีกระนอบแน่ปิ้นหน้ามาพี่แน่
อืมมานี่มานี่บัดมากินข้าวกับยังมานะกินข้าวบ่นะ
โดยกินข้าว
เออเนี่ยเอามาเออเออโอ้ยอ้าว
แต่ลูกชายหัน
ลูกสาวหล่ะบ่
โดย
กินข้าวกับยังล่ะ
กินข้าวกับแมงมัน
อืมอ่ากินกินกินชื่อยังอันนี้
นิ่ง
ชื่อนิ่งอายุจักปีเลย
อายุสิบปลายปีนี่แหละ
เอออันนั้นนั่นนั่นไผใช่นะหลาน
ล้านอันนี้นะ
โอ้หลานนี่ลูกของ
ลูกของลำพันธ์
อืม
ลูกของนางลำพันธ์
ลูกของลูกเจ้าบ่
เออเออ
อ๋อแล้วแม่เพิ่นไปใช้บัดนี้
แม่มันตาย
เอ้า
เออ
ตายเลย
ตายแล้วคอยเลี้ยงเอาแต่มันยังแดงบ่
โอ
แม่มันตายปะ
้ โดยเพิ่นเป็นหยังจังสาเหตุที่เพิ่นตายฮะ
กกปลายสาเหตุของมันผัวเราเอาเมียน้อยหยังวะ
อ๋อๆๆและ
อืมและผูกคอตาย
ผูกคอตาย
โดย
ผัวเอาเมียน้อยโอ
โดย
้
แบบเสียใจผูกคอตาย
โดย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  อืมเนาะพี่น้อง
ผัว แม่แม่หันก็ไปหาเงินเลี้ยงลูกซะก่อนให้ลูก
จะมีลูกจักคนน่ะเอื้อย
คอยมีลูกหาคน
ห้าคน
โดย
โอ
ติดตายห้นึ่งยังสี่
ตายหนึ่งยังสี่
โดย
ปาติโธ โดยโดยโดย แล้วบัดนี้ผัวเจ้าก็มีบ่
และ มี
อ๋อ
แต่เพิ่นกินยา
ผัวติดยา
โดย
โอ
ลูกชายก็ติดยา
้ ลูกชายก็ติดยา
โดย
โอ
ลูก้ชายหันเป็นบ้าเป็นงวะแล้วแต่พอยังบ่ได้เป็นบ้าปานใดธรรมดา
ลูกชายน่ะเป็นบ้าเลย
เออหายจะหน่อยเพิ่นอยากฆ่า
อ๋อ
คอยปบนี้ละครั้งหนึง
เจ้านี่เพิ่น
ตอนนี้แหละเพิ่นเอาหมูตัวหนึ่งเงินสี่แสนเพิ่นมายอม
อื
สบอกคอยหันนี่แล้วเพิ่นอยากตัดคอเอา
ม
เงายาวสามีนะ
บ่
โดย
เพิ่นอยากตัดคอเจ้าน่ะ
โดย
อ๋อ
เพิ่นอยากฆ่าให้ตายเพิ่นว่า
อ๋อ
สันเจ้าบ่ตายคอยบ่ยอมเพิ่นว่า
เอาแล้วบัดนี้เจ้าเจ้าคือยังยังเอาเลาซะ
คอยหันอยากปะแต่เพิ่นมายอมเอาแล้วพอคอยหันยังฮับเอาคือเก่า
โอ
แต่คอยหันบ่ให้พ่อหัน้ฮับแต่เดี๋ยวนี้หันพ่อก็บ่ฮับเอาบ่ฮับแล้วเพิ่นยังสิหางัวกับเงินอีกสิมาขายอีก
โอ้แต่ตอนนี้เพิ่นมาอยู่นำเจ้าอยู่บ่ผัวเจ้า
งัว เออมาอยู่
อ๋อ
หักเดี๋ยวนี้หันเพิ่นบ่ได้อยู่แบบเพิ่นไปหากินไปหาเงินเงินหามาเทื่อนึงห้าสิบพัน บางเทื่อสามสิบพันเพิ่นได้มายื่นให้เฮานะ
อ๋อ
อืมตอนแลงจักหน่อยเพิ่นก็มายื่นให้บางเทื่อสามสิบบางเทื่อห้าสิบเพิ่นให้นะ
อ๋อ
บางเทื่อก็แสนนึงเท่านั้นแหละ
อ๋อ
หลายกว่าหันก็บ่มี
แต่เพิ่นก็ไปหาเงินอยู่
เออหาอยู่เงินหันเดี๋ยวนี้เพิ่นยันเฮายันเฮาปะเพิ่นแล้ว แต่เพิ่นหาเงินมาให้เฮา
อื
นั่นแต่กี้หัน
ม
เพิ่นบ่ได้คิดว่าข้อยหันสิปะเพิ่นหันนะเพิ่นก็
อื
บ่หาให้แต่เพิ่นมีแต่
ม
กินกับลิ้นเท่านั้นแหละ
โอ
สิเฮ็ดไร่ไถ้นาบ่มี
โดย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 
อืมฉันว่าเฮ็ดไร่ไถนาเอาแต่ใจเพิ่นเองแหละ เฮาสิว่าเฮ็ดแต่เช้าแต่เสียคือหมู่หันบ่มีพู้นแต่เว้นบ่ายแต่เว้นค่ำพู้นแหละจั่งสิลงไถนา เอาแต่ใจเพิ่นเองเฮ็ดหยังว่า
อื
แบบเจ้าใส่เจ้าให้ไปแหละเพิ่นหาย
ม
บ่ได้
โดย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 
อือแต่เฮาจมเฮาเว้าบ่ได้มีแต่เพิ่นอยากตีอยากฆ่าโลด
อ๋อ
อืม
เคยปะเคยเลิกกันแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
เออปะไปแล้วนี่ปะแล้วก็เพิ่น
อ๋อแต่เพิ่นมาขอคืนอีก
เออ เออมาขอคืนอันนี้เพิ่นสิขายหั่น เพิ่นสิมาขอแต่งใหม่งัวตัวหนึงกับเงินล้านห้าจักเพิ่นสิได้จักบ่จักแต่บ่ฮู้
อื ม
ถ้าเบิ่งเดือนสิบสองถ้าว่าบ่มีนี่ยกเลิก
อื
แบบนั้น
มถ้าคือเว้าง่ายก็อันยังเอื้อยยังบ่แน่บ่นอนว่า
เออ
สิเลิกกับเพิ่นหรือบ่เนาะอ๋อถ้าเพิ่นบ่
เออ
ทั้งยังบ่โอเคก็แม่นเอื้อยสิเลิกกับเพิ่นบัดนี้เนาะอ๋อ
เออเออสิเลิกปะเพิ่นแล้ว
มันบ่ไหวแรงเว้ย
อืมบ่ไหวแต่เพิ่นนั่นเด้อแม่เพิ่นก็บ่มีพ่อเพิ่นก็บ่มีอ้ายน้องเพิ่นก็บ่มีแต่มีอยู่อ้ายหันแบบอ้ายพ่อนำกันแม่ต่าง
โอ้
แต่เขาบ่รับเขาทิ่มเลยแบบนี้
อื ม
เขามามอบให้เฮาว่า มาเจ้าสิเฮ็ดใดๆก็อย่าเด้อคนนี้หันมาเจ้าสิค้าก็ค้าอยากเฮ็ดแบบใดก็แล้วแต่ตัวนี้น่ะ เขายกแบบนั้นเลยแต่บางคนหันบ่เอา
อื ม แต่เว้าเว้าเว้าง่ายๆคือเพิ่นถิ้มแล้วทั้งพี่น้องเพิ่นก็
ไผสิไป เจ้าเจ้า
อ๋อ
แต่เฮาบ่เคยฆ่าคนบ่เคยตีคนแล้วบ่อยากฆ่าแล้วไปมอบคืนให้เขา
อ๋อโดย
มันไปส่งคืนให้พระบาลบ้านเขาเอง
อ๋อ
บ้านเพิ่นหันบ้านหนองบัวลาวเมืองชนพู้น
อ๋อบ้านหนองบัวลาว
โดย
โอ้
แต่ลูกหลานเพิ่นก็เป็นลาวหมด คนลาวบ่แม่นคนลาวเทิง
อืม โดยโดยโดย
อือๆเป็นลาวลุ่มหมด
อืม
แต่กี้แม่เฒ่าของเพิ่นแต่กี้หันอยู่บ้านนี้บัดแล้วผัวเราตายเราก็เมือหนองบัว
อืม
ติดีลูกนั่งดี
อืม
มึงดู
โดยกินน้ำบ่น้ำบ่น้ำกิน
โดย
อ๋อไปเอามาแต่ไสน้ำกิน
ข้อยตักมาแต่น้ำสร้างพู้นแหละ
อ๋อ
ไปเกี่ยวข้าวนำเขามาแต่เกี่ยวข้าวนำเขาฝนตกแล้ว ฝนตก แห้งแล้วเพิ่นว่าอย่าเมื่อซะก่อนว่ามื้ออื่นอีกว่า
อ๋อ
เออมาแต่เกี่ยวข้าวนำเขาหั่นแหละอันนี้นะ ตักน้ำมาพร้อม
โดยโดยโดย
เจ้า
บัดไร่นาตะกร้าเจ้าน่ะมีอยู่ติเอ้ย
มีอยู่แต่บ่หลาย
อืม อืมที่ที่เจ้าอยู่นำกันเดี๋ยวนี้หั้นมีแต่ เจ้าแล้วก็ลูก อ่าลูกสาวคนหล้าแล้วก็หลานบ่
โดย
อ๋อแล้วก็ลูกลูกชายลูกชายบ่อันที่ว่าอันที่
เออเออเออโดย
อ๋อ
อันนี้หัน ลูกชายนี่แบบมันกินแล้วมันบ่ได้อยู่เดี๋ยวนี้ค่ะแบบมันไปเรื่อยๆมันเป็นบาเป็นว่าแบบมันบ่มีความสตินะ
อืมบ่ได้กลับมาเรือนมาชานไปเรื่อย
เครื่อง อืมไปเรื่อยๆ
โอ
ฉันบ่ได้กินแล้วมีแต่นอน
้ อ๋อ แล้วป่วงนะเว้าง่ายเนาะ
อืมอืมปวง
เว้าง่ายก็ป่วงแหละโอ
อืมปวง
้
ฉันว่าเวลาเพิ่นบ่ได้กินบ่ได้สูบแล้วนอนบัดนี้เพิ่นนอนหมดมื้อหมดเว็นบ่ได้ตื่น
บ่เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยัง
บ่ได้ตื่นหังห้ามยุ่งผู้ใดก็ห้ามยุ่งบ่อนนอนเพิ่นได้
อื
ฉันไปเฮ็ดอันไปตองเพิ่นนั่นไปเฮ็ดอันแบบว่าสลึกคึกคืนแถวเฮือนนี่ระวังเจ้า
ม อืม
ฉัน บ่ไม้ค้อนก็คือเฮาว่าแหละผ้าบ่มีดก็
คือบ่ให้อัน
เพิ่นสิฆ่าสิตีหั้น
คือบ่ให้อันทั้งเจ้าหน้าที่เพิ่นมาอันนั้นเพิ่นเอาไปนะ
โดยแม่นแหละอยู่แต่
อืม
ขน้อยนี่บ่มีหยังสิให้เขา
อื ม
แบบเงินเฮาบ่มีเงินเงินหันมีอยู่แต่ว่ามีพอใส่แบบสิไปเคลียร์ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้หันเฮาละบ่มี
อืม
แล้วปล่อยไปแบบนี้
อ๋อต้องจ้างต้องจ้างบ่อยู่ในบ้านเนี่ยไปบำบัด
อ่า เออเออฉันบ่ให้เขาแล้วบ่ได้
อ๋อ
คนหนึ่งมีอยู่ล้านห้าเขาอยากได้
อืมคนล้านห้า
เท่านั้น อืมเพิ่น
ล้านห้าน่ะหึงหึงเท่าใดเอาไปบำบัด
มีอยู่สองเดือนเท่านั้นแหละเขาเอาไว้ให้
อ๋อ
พอเท่านั้นมาถึงเขาส่งคืนส่งเขาส่งมาเจ้าก็ไปเอาอีกล้านหนึ่งอีกอ่ะ
อื
เพื่อจะเขาสิส่งเมื่อหอนเฮือนเจ้านั้น
ม
ไปเสียค่าคุกเขาหั่นเด้
โดยโดยโดย อ่าสาเหตุสาเหตุมันก็มีประมาณนี้เนาะ
ไปเสียนะบ่อน อืม
อ๋อ
แบบว่าผู้ใดกินนี่คือเฮานี่สมมุติว่าผัวเฮากินแม่นบ่เขาเอาไปเขาจับเอาไปค้างอยู่พุ่นเจ้าก็ได้จ้างเขาอีกล้านปลาย
อ๋อ อื
สามล้านเขาอยากได้
มโดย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 
และเฮาแล้วบ่ได้นี่ได้เงินแสนหนึ่งสองแสนมันบ่บ่คุ้มค่าเขา
แม่นแม่น
เขาก็บ่เอา
อืม
แบบว่าอยู่บ่อยู่แบบเขามาจับเองเขาแต่เฮาบ่ได้เสียเงินแบบนั้น
อื
แบบเฮาสิเอาให้เขามาจับให้แหละบ่ได้
ม อื
อืม
ม
อยู่บ่อยู่แบบเขาทันสมมุติว่ามันจับในมือถือในตีนคือเฮาว่าหั่นนะ
อืมอืมอืม
ไปแล้วเขาก็เอาไปเองเขาแหละเฮาบ่ได้เสียเงินแบบนั้นแบบเฮามอบให้เขาเลย
อื
เออ
ม
แบบเขาอยากเฮ็ดได้ก็แล้วแต่เขาอยู่พุ่นแต่เฮาบ่
อืมคือบ่คือแบบ
เฮ็ดได้บ่ต้องกัน
สุดๆแล้วตอนนี้คือปล่อยแล้วเนาะเพิ่นแบบว่าลูกผัวก็
อืม อืม
โอ
คอย้หันทานนบอยู่แต่ละมือนบนบเฮาเขาเอาแต่เขายังบ่เอาอยู่
อื
อืมแบบเขาบ่เอาบ่อันนั้นแบบเขาบ่ทันนั่นเด้บ่ทันในตีนในมือมันนั่นเด้
ม โดยโดยโดย
แต่เขาบ่เชื่อแต่ว่าเขาว่าแต่เจ้าบ่ดีเป็นเฮาผู้เป็นเมียนี่บ่ดีแต่เขาผู้เป็นผัวหันดี
อืม อ๋อ
อืมแบบเขาบ่เห็นนั่นน่ะแต่คอยนี่บ่ดีเขาว่าแนวนั้น
โดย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  อันบัดตู้ตู้เตอร์เสื้อผ้านี่ก็แม่น
อืม
เพิ่นบ่ม้างอะไผม้างอะ
อ้าวแต่ผู้เป็นบ้าแล้วก็พ่อเองลูก
อ๋อ
สองพ่อลูกเขาแหละเวลาเพิ่นหายเฮาหั่นเด้เพิ่นหายเพิ่นเขียนเฮาแล้วเพิ่นตีเฮือนตีซ่านตีตู้ตีหยังแตกทากหมดบ่มีแนวสิใส่
อ๋อ อ๋อ
อุเองคอย ใส่อยากใส่น้ำกินคอยตั้งไว้อยู่นี่ก็แตกเบิดแล้วเพิ่นพอเพิ่นเองหั่นแหละตี
อ๋อ
หมอคอยนี่ก็บุ้มนี่เด้
บัดข้าวน้ำเจ้าเอามาใช้จะกินนี่
คอยไปหารับจ้างกินนำเก่านี้
รับจ้างกิน
โดย
โอ้
ที่เขาเบิ้งพุ่นเฮือนหลัง ลุงข่อยผู้อ้ายพ่อข่อยหันได้เฮือนหลังก็สองชั้นเฮือนสองชั้นเฮือนตัวนั้นน่ะ
อื ม โดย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 
อืมอ้ายพ่อข่อยนั่น
อ๋อ
เขาละหังมีเขาหันพอเฮาว่าพอได้กินได้อยู่เขานั้น
บัดดินดอนตอนหญ้าอันเจ้าอยู่นี่ได้อยู่ดินไผจ้ะดินเจ้าเองบ่
ดินพ่อนี่แหละปันให้ได้พ่อข่อยละนั่งอยู่นะ
อื ม
พอแล้วปันให้ข่อยปันบัดนี้ผัวข่อยเป็นคนกินคนลิ้นแบบนี้แล้วเพิ่นบ่ปันให้แล้วเพิ่นเอาคืน
โดยโดย อ๋อก็เป็นของเพิ่นบัดนี้
จะ เออเพิ่นถอนคืนดินนั่นเพิ่นบ่ให้เนอะ
อ๋อ
เพิ่นว่าสัตว์เจ้านี่จากกับผู้นี้แหละข่อยให้เจ้าคือเก่าดินนานี่
อ๋อ
ฉันเจ้าบ่ปะกับผู้นี้นะถือข่อยบ่ให้เจ้าเพิ่นว่า
อืมๆโดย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 
อืม
อืมไปก็ไปให้เอง
อืม
ดินตัวนี้หันดินแบบดินมูลของแม่เฒ่าเพิ่นผัวของผัวคอยแต่
อืมๆ
น้องบัวแต่วังหัน ดินดินเพิ่นมูลของเพิ่นและเพิ่นมาขอนำนาบ่าวเพิ่นและเพิ่นเอาให้แต่ขอปลุกเฮือนนี้
อ๋อ
นอกจากนั้นแต่เพิ่นบ่ให้
โดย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 
ตะวันเจิงจ้ะ
อ่าโอเคเนาะ พี่น้องบ่เตียงก็เอาขนมกับนมมาให้หลานเพิ่นอยากบ่ล่ะ
โอเคโอเค
ฮะอยากได้เฮ็ดได้ใด เฮ็ดได้ใดเอา
นบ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 เอา
นบมือก่อน
ทุทุหญ้าเอาทุหญ้าเอา
ทุอายทุยาทุยา
นั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆก่อน
นบมือ
นบนี่นบนี่อ่ะ
เออถ้าบ่นบบ่ได้นบนบงามๆเอ
เออเออนบขึ้นนบขึ้นเป็นสิ งามๆ
อ
ปากนึงก็เอาไว้ดีอย่าเฮ็ดแบบนี้นะเอาไว้ดีๆปากนั่นเออนบนบืนบ
เออ อ ม
นบอืม
อืมโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้า
ยื่นขึ้น อ่ะฮับเอา
เอ้า กินบัดนี้แบ่งเอื้อยกินนำเด้อแบ่งแม่ตู้กินนำเด้อ
อ่ะ เด้อ
อันนี้อันนี้เจ้าเจ้าก็เลี้ยงตลอดเลยบ่
เออค่อยเลี้ยงตลอดนะ
อย่าเผาแกะ
กินกินแล้วล่ะกินแล้ว
อืม
มาชาวเมียนนะ
อืมจักปีนะ
ค่อย ประมาณอยู่สี่ปีนี่แหละ
โอ
อืม
มา
้
อืมประมาณอยู่
ชาวสีแกะ
เนาะ
ซ้ำ
ให้มา
พี่น้อง
นั้นละ
โดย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 
มันกินนมอันนี้แหละคอยให้มันกินแต่แม่มันหนีปะนั่นคอยก็เอานมตัวนี้ให้ ซื้อนมแบบ
อืม
ซื้อนมมันทงนมนมทงอันทงเลย
ลูกหลานก็กำลังเป็นตาแพงเนาะ
อืม
เป็นไปทุกที่พ่อแม่ก็โอ้
จ้า บ่จักแม่สิเฮ็ด
อืมๆ
ลูกหันแปลว่ามันสิผูกคอตายหันซ้ำเติมผัวหันปะซ้ำเติมพ่อก็เป็น
นี่เอาไปให้เอื้อยไป
แบบว่ากินยา
เอาก็
อ๋อ
อย่าพาเด้อ
ซ้ำเติมใส่น้องก็กินยาไม่นี่
เอาไปให้เอื้อยลอยไป
มันเติมใส่หมดนะ
เมียนให้มัน
หลายอย่างเนาะ
อืมมันหลายอย่างแล้วมันส่อในหัวใจของมันอยู่กับบ่อยู่บ่ได้มันว่าคิด
อ๋อ
เมื่อคนเมื่อเฮือนก็บ่มีความสุขมันว่าคอยนี่ คอยสิตายไปเสียมันว่า
อื ม
แต่คอยหันหามบ่ให้ตายก็คอยตายไปแล้วมันว่าคงบ่อยู่แล้วมันว่า
อื ม
คอยละอดบ่ได้มันว่านะ
อ๋อ
อืม
แล้วก่อนเพิ่นสิผูกคอตายเพิ่นลักไปบ่
บ่แล้วเพิ่นไปกรุงแล
อ๋อ
เพิ่นก็โทรบอกแม่ ว่าแม่เอ้ยคอยบ่อยู่ได้ลูกสาวที่สอง
อ๋อ
เอาลงรูปให้เพิ่นเบิ่งนี่
โดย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 
อืม อันนั้นก็เอาผัวอยู่กรุงเทพพุ่นบ่ติดต่อหาแม่เลย
อ๋อ
ได้ลุงหนึ่ง
คุณเอา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังล่ะบ่เอาก็
อืม
เนี่ย บ่เทิงชาวบ่เทิงไม่อัพ
อ่า อีหล่าบ่เข้าโรงเรียนบ่
เขาหั้นแหละแต่บ่มีผู้อะเบิ่งหลานแม่แหละไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวนำเขาแหละ
อืมเข้าปหยังนั่นล่ะ บ่ขึ้นก็อย่าละบ่ขึ้นก็อย่าบ่เอาก็อย่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวพอดีตก อืม โอ้ชีวิตเราก็รันทดพี่น้องเอ้ย
ปะดะเด้อปะดะเด้อไปเอ้ยแกะมันอาบน้ำ
อ้าวบ่เป็นหยังดอกซะเอ้ยมื้อนี้เฮาสิช่วยเจ้าก่อนหนึ่งแสนกีบเงินผู้ใหญ่ใจดีทางต่างประเทศเพิ่นฝากมาให้
เจ้าเจ้า สาธุเออ
อวยพรให้เพิ่นหน่อยเด้อ
เออสาธุให้อยู่ดีมีแหงเด้อตรีต่อไปเด้อ
อะ อืมโดยโดย
เออให้มี ให้อายุยาวมันยืนเด้อสาธุ
อ่ะโดยโดยเอ้าสู้ๆกับชีวิตเด้อเด้อ
เจ้าเจ้า เจ้า
โดยโดยโดยอ้าเรากับพี่น้องเอ้ย
อืมเจ้าเจ้า
ชีวิตก็ลำบากเนาะ อ่ะกลับแล้วเอ้ยโดยโดยโดย
เจ้า
โอเคเนาะพี่น้องบ่เตียงก็ได้สอบถาม เรื่องราว พี่น้องโอ้ย ก็บ่บ่ค่อยดีปานใดเนาะคำสิเว้าง่ายๆเลยกับพี่น้องเอ้ย ผัวติดยา ลูกชายก็ติดยาบ้าแล้วก็ป่วงไปเลยจักไปไสพี่น้องเอ้ย มีแต่เรากับลูกสาวหล้าน่ะอยู่เรือนเดี๋ยวนี้เนาะ ผัวก็อ่า ปะไปแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมาขอคืนดีอยู่แต่ตอนนี้เนาะเราก็พิจารณาว่าสิรับคืนหรือบ่รับคืนพี่น้อง อ่าเราแบบว่าเราเบื่อแรงเราก็บ่ไหวแรงเนี่ยสาเหตุที่ เราบ่มีนี่ก็เพราะผัวเพราะลูกเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อืม เพราะว่าเรามีก็มีแต่หาอยู่หากินแบบเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ลูกลูกลูกหล้าอ่า ลูกสาวหล้ากับหลานมีแต่ผู้หญิงเบิดพี่น้อง พ่อก็ ป่วงลูกก็ป่วงเนาะ อ่าลูกไปทางใดก็บ่รู้นะพี่น้องเว้าง่ายๆก็ได้ อือป่วงแล้วแต่ อ่าคิดอยากมาก็มาคิดอยากไปก็ไป อืมก็เป็นประมาณนี้เนาะครอบครัวนี่พี่น้องเอ้ย ไปหลายแฮ่งเจอหลายบ่เตียงก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย มีหลายรูปแบบมีหลายรูปประพันธ์เนาะ อืมส่วนหลายก็ นี่แหละอีกสาเหตุหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่ อ่ารัฐบาลเรากำลังเร่งปราบปรามอยู่พี่น้องเอ้ยยาบ้ายาเสพติดเนาะ มันเฮ็ดให้ครอบครัวพังพินาศพังทลายเพราะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยแทนที่สิหาอยู่หากิน ครอบครัวต้องพังลูกสาว ลูกสาวกกเพิ่นก็ตาย อ่าเนาะผูกไปผูกคอตายเพราะว่าทุกข์ใจ มีอุกใจหั้นแหละพ่อไปติดยาแล้วก็ อัน ผัวก็ไปเอาเมียน้อยพี่น้องเอ้ยหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เลยตัดสินใจผูกคอตายเนาะลูกสาวคนกกแล้วพี่น้อง แล้วก็อยู่เลี้ยงหลานกับลูกสาวหล้าตอนนี้ผัวก็ จักไปไสบ่รู้เนาะก็คือเลิกกันแล้วเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังมาขอคืนดีอยู่ แต่เราก็ยังพิจารณาว่าสิรับหรือบ่รับเนาะ ลูกชายก็ป่วงไปเลยพี่น้องเอ้ยจักไปไส เนาะ โอ้ชีวิตเราก็ได้ รันทดพี่น้องเอ้ย ลำบากอยู่ เนาะ โอเคพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ